และในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะแหล่งน้ำสำคัญของเกษตรกรอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำบาดาลนะคะปีนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็มีแผนที่จะเข้าไปเจาะกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากวิกฤตภัยแล้งติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ลุงสวรรค์มีทองวัย แปดสิบสอง ปี เกษตรกรตำบลบ้านใหม่คลองเคียน อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ต้องเจอปัญหาขาดแคลนน้ำทำการเกษตรทุกครั้ง เมื่อเข้าสู่ช่วงภัยแล้ง เพราะแหล่งน้ำที่กักเก็บไว้ไม่พอใช้ จนได้รับข่าวสารว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาล มีโครงการพัฒนาระบบกระจายน้ำบาดาล เพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จึงรวมกลุ่มสมาชิก สิบ ราย ขอรับการสนับสนุนภายใต้เกณฑ์พิจารณา พื้นที่ต้องมีแหล่งน้ำใต้ดิน รวมกลุ่มสมาชิกได้ และมีพื้นที่แปลงเกษตรเชื่อมต่อกัน
ผมก็ ดีใจเท่าที่ รัฐบาลและก็หน่วยงานเขาเหลียวแล ผมนึกว่าผมหมดหวังแล้วไม่ติดต่อแล้วเนี่ย แต่ชื่อ
ตั้งแต่ได้มามันเป็นยังไงมันช่วยอะไรชาวบ้านตรงนี้ได้บ้าง
ก็ช่วยว่า ลดน้ำทำอะไรมันได้ผล นะถ้าไม่มีน้ำตายหมดเลยเนี่ยตำเนี้ยไม่เหลือ ท่านต้องรวมกลุ่มสักหกเจ็ดคนนะมีที่เท่าไรเท่าไรลงไปแล้วเขาจะมาสำรวจแหล่งน้ำ มาตั้งดาวเทียมว่า ออกพอใช้หรือไม่พอถ้าไม่พอเขาขยับอีก ถ้าไม่พอเขาขยับไล่โน้นไปไล่นี้สมาชิกเจ็ดแปดคนถ้าของใครออกเดี๋ยวเขาฝังท่อให้เขาตอกให้เหลือใช้ เขาเขา เขาทางไอ้หน่วยงานที่กรมทรัพย์เขาบอกอย่างนั้น
ระบบกระจายน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ มีความสูงของหอถังเหล็กเก็บน้ำ ความสูง ยี่สิบ เมตร ความจุ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ใช้ท่อกระจายน้ำ พี วี ซี แบบฝังใต้ดิน ระยะทาง สองพัน เมตร เข้าสู่ สิบ แปลงเกษตร ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไร่ ในกลุ่มเก็บค่าใช้น้ำ สอง บาทต่อ หนึ่งพัน ลิตร ไว้เป็นค่าดูแลรักษาอุปกรณ์ ส่วนแปลงมะระขนาด สอง ไร่ ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเป็นของประเชิญวิประสิทธิ์ ในอดีตรอเพียงน้ำฝนเพื่อปลูกพืชเชิงเดี่ยว อย่างข้าวโพด อ้อยและมันสำปะหลัง ทำให้มีรายได้ไม่พอใช้จ่ายในครัวเรือน แต่เมื่อได้รับการสนับสนุนบ่อบาดาลแบบเครื่องสูบน้ำเทอร์ไบต์ภายใต้เงื่อนไขการรวมกลุ่ม สามถึงห้า ราย ทำให้ประเชิญ กล้าลงทุน ปรับดินเดินท่อน้ำระยะไกลจากบ้านพัก ส่งมายังแปลงปลูก ยกนั่งร้าน หว่านเมล็ดพันธุ์ใช้เวลาเกือบสองเดือน ได้มะระทรงสวย เก็บขายวันเว้นวัน สร้างรายได้ครั้งละกว่าหมื่นบาท
ดีเยอะเลย คือทำอะไรการเกษตรนี่ดีเลยล่ะครับ เราได้ตอนเนี้ยเราได้เงินทุกวันจากที่ไม่มีเลยอ่ะไม่มีไม่มีบ่อมาเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยรอน้ำฝนอย่างเดียว
อืม
แล้วที่ยิ่งแรงไปนะไม่ได้อะไรเลยครับ
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย คือเนี้ยได้ทำผักเก็บทุกวันไม่ได้ ไปออกไปรับจ้างไปอะไรเขา ดีกว่า ดีกว่ากันเยอะเลย แต่มันติดอยู่ อยากจะได้ แผงโซลาร์เซลล์ใช้พลังแสงอาทิตย์พวกนี้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่าน้ำมันทุกวันเนี้ยวันละสิบลิตรหรือสิบกว่า
ต้นทุนเท่าไหร่
ต้นทุนก็วันหนึ่งก็ น่าจะได้ประมาณวันละห้าร้อยครับ ต้นทุนต่อน้ำมันนะครับได้ต้นทุนอยู่แพงแพงอยู่
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมทรัพยากรน้ำบาดาล มีแผนเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งทั่วประเทศ สองพันยี่สิบเก้า แห่ง คิดเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บ่อ ขณะนี้เจาะบ่อน้ำบาดาลไปแล้ว หกร้อยแปดสิบ บ่อ เหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อยแปด บ่อ ซึ่งเมื่อทุกโครงการดำเนินการเสร็จสิ้นหมดเรียบร้อยแล้ว จะมีประชาชนได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า สองแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน มีพื้นที่ได้รับประโยชน์ไม่น้อยกว่า หกหมื่นสามพันสองร้อย ไร่ และจะมีปริมาณน้ำรวมไม่น้อยกว่า สองร้อยหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี